สวัสดีค่ะเรายังอยู่ที่ทริปซินเจียงนะคะไป Bezeklik Cave ถ้ำพระพันองค์สองข้างทางเรานั่งรถผ่านภูเขาเปลวเพลิงทริปนี้เวลาจำกัดทำให้ไม่ได้แวะตรงจุดถ่ายรูป Scenic Point ของเขาเปลวเพลิง เขาเปลวเพลิงเนี่ยถ้าจะให้สีแดงแชดสวยเหมือนในรูปต้องมาถ่ายช่วงหน้าร้อนที่อากาศร้อน สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศา up ซึ่งเราไม่ไหวค่ะ เอาเท่าที่ได้แล้วกันวันนี้แต่ก็สวยไม่ใช่เล่นนะ ถึงด้านหน้าถ้ำพระแล้วค่ะ ถ้ำพระพันองค์เป็นถ้ำที่มีอายุร่วม สองพัน ปี เป็นถ้ำหินพุทธที่ใหญ่ที่สุดเก่าแก่ที่สุดในซินเจียง สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ถ้ำนี้เป็นการหลอมรวมวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกันบนเส้นทางสายไหมโบราณ
ขายเป็นกี่ช็อปก็ได้
ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ มีจิตรกรรมฝาผนังอันวิจิตรงดงามทั้งสีสันและเรื่องราวที่หายาก ถ้ำนี้ยาวประมาณ สาม กิโลเมตร ประกอบด้วยถ้ำ สามร้อยสามสิบเก้า ถ้ำ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง หนึ่งหมื่น ตารางเมตร เนื่องจากมีการขโมยโบราณวัตถุและภาพจิตรกรรมฝาผนังได้รับความเสียหาย จึงเปิดให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชมเพียง หก แห่ง คือถ้ำหมายเลข ยี่สิบเจ็ด สามสิบสอง สามสิบสี่ แปด สิบ และ สิบเจ็ด ภายในถ้ำจะถูกตกแต่งด้วยสีน้ำเงิน ซึ่งแทบจะไม่พบเห็นในถ้ำพุทธแห่งอื่นในจีน สีนี้มีความพิเศษคือเป็นการเพ้นจากแร่ที่ชื่อว่าลาชูไรส์เป็นแร่ที่มาจากประเทศอัฟกานิสถาน เป็นสีน้ำเงินที่ไม่มีวันซีดจาง แร่ชนิดนี้ใช้ฝังในหน้ากากฟาโรห์สมัยก่อนแร่ตัวนี้มีค่าเท่ากับทองคำ
เป็นเป็นแมงที่ ไม่รู้ไม่รู้
ถึงแม้ว่าสีอื่นจะซีดจาง แต่ลาซูไรส์ยังสวยงามสดใส แม้เวลาผ่านไปร่วม หนึ่งพันแปดร้อย ปี ถ้ำนี้ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปข้างในถ้ำเลยทำได้แค่ถ่ายบริเวณโดยรอบ แต่ก็คุ้มค่าที่ได้ไปดูและได้เห็นด้วยตาตัวเอง ภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าถึงชีวิตประจำวันและความรุ่งโรจน์ในอดีต การผสมผสานวัฒนธรรมอินเดีย เปอร์เซีย ซิงซี และจีนตอนกลาง สำหรับเส้นทางสายไหมถ้ำนี้มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่และส่งเสริมการผสมผสานของวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน